แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว ROMC ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะทุกคนครับเรามีของเข้ามาใหม่กันก็คือตัวของดาบ PEN นะครับผมดาบ PEN 5% นะครับหลายคนสอบถามผมมาว่าไอตัวของดาบ PEN เนี่ยกับตัวของปีกแดงเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะครับจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าเท่าที่ลอง damage มามันไม่ได้ห่างขนาดนั้นเพื่อนๆจริงคือสำหรับใครที่เป็นสายแบบงบน้อยประมาณนึงไงครับแบบไม่ได้เติมหรือแบบอย่าเอาเงินไปอัพตรงอื่นมากผมมองว่าไอ้ดาบเนี้ยจริงๆแอบไม่ค่อยเชียร์ให้ซื้อสักเท่าไหร่แต่สำหรับใครที่แบบไอดีเริ่มโตแล้วกลางๆแบบวันแล้วเนี่ยอันนี้คือซื้อได้นะครับเพราะว่าบวก damage ขึ้นมาพอประมาณนะครับวันนี้เราจะมา test damage กันว่าระหว่างไอ้ตัวของปีกแดง ปีกแดงเนี้ยนะครับผมที่เราทำมันใช้ประมาณ 3M เนาะ 3-4M เนี่ยในการทำกับตัวของดาบประมาณ 13M เนี่ย มาดูกันซิว่าอันไหนจะแรงกว่ากันและที่สำคัญคือแรงกว่ากันเท่าไหร่นะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวบอกวิธีการได้รับดาบก่อนนะครับดาบตัวของซามูไรที่ผมเรียกดาบซามูไรนะดาบเนี้ยคาตานะเนี้ยนะครับมันจะได้จากตัวของเมืองกลางพรตรงนี้เลยนะครับเมืองตรงนี้เลยครับนี่ มันจะมานะครับอันนี้เป็นร้านค้าแฟร์นะครับผมร้านค้าแฟร์นี่ตรงนี้ครับ มาตรงกลางเลยมาตรงกลาง map นะครับ มาคำว่า shop รูปลับภายนอกนะครับกดไปมันจะมี3หัวข้อให้เรามาติ๊กหัวข้อที่2ครับ skin จำกัดเวลานะครับผมมาตัวของ skin จำกัดเวลาในตัวของรอบนี้เข้ามาก็คือตัวของดาบนะครับ ดาบเนี่ยราคามันประมาณสักแถวแถว19เกือบ 20M นะครับแต่ว่ามันลดราคามาเหลือ 13M 13เกือบ 14M ประมาณนี้เนาะแล้วก็เขา <coughs> ไอเขา cri กับ crit damage เนี่ยถามว่าดีไหมอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเลยต้องลองดูก่อนว่าเฟี้ยวหรือเปล่านะครับแต่ว่าดูเงินผมนี่ทุกคน 19K เซนสภาพชีวิต <laughs> คือผม all in มันหมดเลยนะทุกคนไอ้ดาบคาตานะเนี่ยผม all in มันจริงนะผม ดาบเนี่ยคือผมแบบเก็บเงินซื้อประมาณนึงอะตอนแรกผมสวิปเป็นพ่อค้าใช่ไหมสวิปเป็นพ่อค้าเสร็จปั๊บอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบไอตัวของกิจกรรมนี้เข้ามาพอดีผมก็เลยเพิ่งซื้อนั่นเองครับ ทีนี้เราไปลองคุณสมบัติดาบกันนี้ว่าคุณสมบัติของดาบตัวนี้เป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับบอกก่อนว่าเท่นะยอมรับว่าเท่จริงนะผม เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ดาบกันนะครับผม ตัวของดาบเนี่ยจะบวกค่า PEN 5% นะครับซึ่งอะไรที่เกี่ยวกับค่า PEN เนี่ยมันช่วยในเรื่องของ damage กายภาพหมดเลยนะมันจะตีแรงมากเนาะแล้วก็เมื่อเราโจมตีเป้าหมายนะมันจะมีโอกาส 15% นะครับผมที่จะเป็นตัวของติดเอฟเฟกต์ Star Crush นะครับไอเอฟเฟกต์ Star Crush ตรงนี้มันจะทำให้ตัวของ ATK ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง200 หน่วยซึ่งถือว่าเยอะนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการลดในเรื่องของ DEF แล้วก็ M DEF ลง 100 หน่วยเป็นเวลา 10 วินาทีเอาง่ายคือเราจะบางลงนั่นแหละ damage แบบแรงขึ้นแต่ว่าเราบางลงทีนี้ไอตัวนี้หลายคนก็ถามว่าระหว่างตัวของแบบเราได้ตัวของ ATK มา 200 แต่ว่าเราเสีย M Def ไป 100 เนี่ยมันโอเคไหมจริงๆถ้าพูดกันตรงๆคือมันก็โอเคแหละนะครับกับ damage ที่เราได้มาก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่ว่ามันติดอยู่แค่อย่างเดียวนะครับผมก็คือมันทำให้ตัวของเราจะบางๆนะผมประมาณนั้นละกันเนาะ ต่อไปครับเมื่อโจมตีเป้าหมายครับมันจะมีโอกาสนะครับผมเนี่ยติดในเรื่องของเอฟเฟกต์ตัวของ star นะเป็นซามูไรมาฟังข้างหลังเรานะครับโคตรจะเท่นะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเราใส่ในเวอร์ชันแบบเป็น costume เนี่ยหรือเป็นแบบของประดับเนี้ยไอเอฟเฟกต์เนี้ยจะไม่เกิดผลนั่นเองนะครับคือเราจะต้องใส่และแสดงแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage เนี่ยมันแรงแค่ไหนนะผมอ่ะdamage ของไอซามูไรมันออกมาเป็นยังไงบ้างนะผม buff มา ชึบ แล้วเราก็หวด อันนี้500,000 150,000นะครับผมอ่ะ150,000 160,000ติด fairy ประมาณ260,000นะครับผมอ่ะ170,000อันนี้เป็นATK เพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหม ATK เพิ่มขึ้นนี่ ATK มันเพิ่มขึ้นตอนแรกมัน150,000นี่คือ ATK ยังไม่เพิ่มนะพอ ATK เพิ่มขึ้นก็กลายเป็น170,000นะครับผมประมาณนี้นี่มันจะเป็นดาบซามูไรแบบนี้ครับที่ปะนี่ damage แรงขึ้นมากนะผมทุกคน damage 600,000เมื่อกี้อย่างแรงครับผม damage บ้าคลั่งมากนะผมแต่โอกาสจะติดเนี่ยคือไม่ได้แบบบ่อยนะทุกคนนานอยู่เหมือนกันแต่เหมาะกับอาชีพไนคีมากนะเพราะอาชีพไนคีอย่างเรามันฟันเร็วแบบรัวๆไง มันฟันรัวๆนะครับมันทำให้ damage ของเราเนี่ยมันแรงแบบมากๆเลยนะครับผมในช่วงเวลาประมาณหนึ่งครับ damage 2-3M อ่ะ ตีที 2-3M ครับดาบนี้เป็นดาบที่ดีมากนะครับแต่โอกาสจะติดเนี่ยคือนานมากแล้วทุกคนดูดิก่อนจะติดอ่ะโอ้โหโคตรนานครับทุกคนโหแม่เจ้าเนี่ย damage ของเราก็ประมาณเนี้ย damage ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ครับผมอันนี้ผมไม่ได้กินยาเลยไหมนะไม่ได้กินยาไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมยังไม่ได้กินยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับผมนะประมาณนี้ ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ ฟาดไปปึ้งปึ้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าในกรณีที่ตัวของ เราใส่เป็นปีกแดงจะเป็นยังไงบ้างนะผมอ่ะเดี๋ยวรอติดซามูไรมาอีกสักทีหนึ่งดิ มาครับซามูไรโนหนึ่ง ถ้าใครที่ไม่ได้มีงบประมาณเยอะผมก็มองว่าไอ้ตัวนี้จริงๆถามว่าแอบยังไม่ค่อยเชียร์นะแต่ว่า ก็อยากให้เก็บอยากให้ซื้อไว้อะอยากให้ซื้อไว้เพราะว่ามัน boost damage ได้แรงขึ้นเยอะจริงๆนะเพื่อนๆถ้ารวมกับตัวของซามูไรแล้วก็รวมจาก damage ปกติของเราเนี่ยแค่เรายังไม่กินยายังไม่ทำอะไรเป็นล้านแล้วนะทุกคนเป็นล้านเลยจริงๆถ้ากดตัวของไอเอฟเฟกต์นี้เข้าไปอีกอ่ะโอ้โหล้านกว่าครับ บ้าคลั่งมากอ่ะเกือบ2ล้านได้แบบสบายๆเลยนะผมเห็นไหมตัวของซามูไรก่อนจะติดนานมากครับไม่ได้แบบไม่ได้ติดง่ายนะทุกคนนี่ ถามว่าคุ้มไหมกับการที่ซื้อมาถ้าเอาในเรื่องของ damage ผมว่าก็มันก็ไม่ได้แหลกแบบคุ้มมากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเอาตัวของเอฟเฟกต์มันด้วยก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับจริงไม่แย่ไม่แย่ เนี่ยซามูไรยังไม่ออกเลยครับนานชิบหายครับเห็นเขาบอกว่าประมาณ 2-3 นาทีมั้งออกครั้งหนึ่งครับอย่างนานดีหอยรอด ดูครับยังไม่ติดนะครับอันนี้ผมฉายสดให้เลยนะครับผมไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับผมดูดิโคตรนาน นานมากนานมากแม่จ๋า นานนานจัด <coughs> ก็ประมาณ 200,000 กว่านะครับผม200,000แสนกว่า 200,000นี่ติดซามูไรปึ้งฟัน ดูครับ ตึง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 เนี่ย damage 600,000นะครับ600,000ก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับผมอ่ะ ต่อไป ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวปีกแดงกันบ้างว่า ระหว่างตัวของปีกแดงเนี่ยกับตัวของซามูไรอันไหนจะแรงกว่ากันนะครับเมื่อกี้ damage มันจะอยู่ที่ค่าเฉลี่ย 150K จนถึงแบบประมาณ 200 250K 260K โดยประมาณเนาะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรากินเอาเป็นตัวของ เขาเรียกว่าเป็นส่วนหลังเนาะส่วนหลังของปีกแดงดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะผมมา เอฟเฟกต์หมดยัง น่าจะตีต่อได้เลยนะครับ อันนี้ไม่น่าซีเรียสมากมายนะผมอ่ะตีต่อได้เลยครับดู อันนี้170,000นะครับผมอ่ะ170,000เห็นไหม170,000นะครับผม260,000 damage อย่างที่ผมพูดไปว่ามันต่างกันไม่เยอะทุกคนจริง ๆ มันต่างกันไม่ได้แบบเปรี้ยงป้างมากเนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ว่าที่มันต่างกันก็คือในเรื่องของ stand มันจะมี stand มาข้างหลังเนาะแบบไอ้ซามูไรเมื่อกี้มันจะมี stand มาข้างหลังตรงนั้นครับทำให้เราตีแรงมากๆนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้อันนี้170,000เห็นไหม แล้วเราสลับดาบไป ชึบ อันนี้ก็170,000เห็นไหมมันต่างกันไม่เยอะทุกคนดูดิ damage มันต่างกันไม่เยอะนะครับดู buff มาใหม่เนี่ย260,000ครับนี่ ต่างกันไม่ได้เวอร์มากครับเห็นไหม ประมาณเนี้ยหลักหมื่นหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นหลักพันประมาณเนี้ย แต่ว่าตัวของออฟตัวซามูไรผมอะไอดาบซามูไรผมเรียกดาบซามูไรขออภัยด้วยจริงๆนะ ไอดาบตัวเนี้ย status ผมมันตรงสายมากนะมีทั้ง HIP นะครับ ATK ตัวของ ATK ที่เยอะมากนะครับผม แล้วก็เป็นดาบที่เราหวังในเรื่องของการแบบฟันหัวขาดได้นะผมจริง เพราะว่าตัวของซามูไรมาฟันทีเนี่ย damage มันแรงมากนะครับผมประมาณนั้นละกันถือว่าเป็นการตัดสินใจแบบให้มาเพื่อนๆตัดสินใจกันดูว่าไอตัวของระหว่างตัวของปีกแดงเราจะใส่แบบเดิมไหมหรือเราจะซื้อไอตัวของดาบซามูไรนี้นะครับผมซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกนะเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่สำหรับวันนะในมุมมองของวันมันมองว่าไอตัวปีกแดงเนี่ยเหมาะคนที่งบน้อยไม่มีงบเยอะนะครับผมแบบผู้เล่นที่มาใหม่มาเล่นไนคีใหม่เงี้ยปีกแดงกินยาวได้เลยครับแบบยาวๆได้เลย แต่ถ้าเราเริ่มมีสตุ้งสตางค์แล้วอยาก boost damage เน้นคำว่าอยาก boost damage ขึ้นเนี่ยผมว่าไอตัวของดาบ PEN เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับผมเพราะว่าเวลาที่มันติดซามูไรมาหรืออะไรมาเนี่ย damage มันแรงขึ้นจริงๆนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะไอตรงเนี้ยไอตัวของผมมองว่าไอตัวของดาบ PEN เนี่ยมันจะทวีความแรงเพิ่มขึ้นตาม ตัวละครของเรานะครับผมอ่ะยิ่งตัวละครของเราแบบโหดขึ้นเก่งขึ้นเนี่ยมันก็จะแต่ทวีความแรงขึ้นมานั่นเองนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนอะหนุ่มๆ